มาฝากค่ะ นี่ค่ะมีทั้งดอกหญ้าสวยๆ มีน้องหมาด้วยน้องหมี น้องหมีนี่ชอบ ชอบตาขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ถ้าเรามองในความสวยเนาะแบบฉบับของเราค่ะ เราไม่ไปเปรียบเทียบกับใครค่ะ เราทำอะไรแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไม่เดือดร้อน สวยงามมากเลยนะคะ ถ้าเรามองในความสวยเนาะแบบฉบับของเราค่ะ เราไม่ไปเปรียบเทียบกับใครค่ะ เราทำอะไรแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไม่เดือดร้อนแบบฉบับของเราค่ะ เราไม่ไปเปรียบเทียบกับใครค่ะ เราทำอะไรแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไม่เดือดร้อนนะคะสวนยางพารา แต่ก็มีดอกหญ้าขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะตอนเช้าๆก็มาเดิน ชมดอกไม้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ มาฝากค่ะ นี่ค่ะมีทั้งดอกหญ้าสวยๆ มีน้องหมาด้วยน้องหมี น้องหมีนี่ชอบ ชอบตาม แต่ถ้าเรามองว่ามันรกมันก็รก <laughs> เพราะว่าตอนนี้ตัดหญ้าไม่ทันแล้วค่ะ นี่ค่ะก็พามาดูความสวยของน้องเนาะ ซึ่งบางคนก็หาดูยากค่ะ อากาศสดชื่น มีเสียงนกร้อง เสียงนกเสียงกา ก็มีความสุขเนาะ ความสุขเนี่ยแต่ก็สวยมาก ไม่กล้าเดินเข้าไปตรงนู้นค่ะ เพราะว่าหญ้ามันสูง ก็แค่เก็บภาพตอนพระอาทิตย์ขึ้นไปเที่ยวสวนยาง ชอบตามไปตรงไหนก็ตามค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆเราเนาะก็จะรักมองด้วยความสุขเราก็จะสุขค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เมืองหลวงก็จะไม่ค่อยได้ดูบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก อันนี้เป็นสวนหญ้าไม้กันค่ะ น้องสวยมากเลยนะคะ มีสีขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เมืองหลวงก็จะไม่ค่อยได้ดูบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก อันนี้เป็นสวนยางขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แสงแดดอ่อนๆ จะพามาชมทุ่งหญ้าค่ะ ดอกไม้สีขาวๆเป็นดอกหญ้าค่ะสวยมากแต่ก็สวยมาก ไม่กล้าเดินเข้าไปตรงนู้นค่ะเพราะว่าหญ้ามันสูง ก็แค่เก็บภาพตอนพระอาทิตย์อากาศสดชื่นมีเสียงนกร้อง เสียงนกเสียงกา ก็มีความสุขเนาะ ความสุขในแบบฉบับของเราค่ะ เราไม่ไปเปรียบเทียบกับใครค่ะ เราทำอะไรแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไม่เดือดร้อนเมืองหลวงก็จะไม่ค่อยได้ดูบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก อันนี้เป็น สวนยางม่วงก็มีค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูสีม่วงนะคะนี่ค่ะสีม่วงก็สวย ไม่รู้น้องชื่ออะไรค่ะ ไม้กันค่ะ น้องสวยมากเลยนะคะ มีสีนะคะสวนยางพารา แต่ก็มีดอกหญ้าขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะตอนเช้าๆก็มาเดิน ชมดอกไม้แบบฉบับของเราค่ะ เราไม่ไปเปรียบเทียบกับใครค่ะ เราทำอะไรแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไม่เดือดร้อนเอาธรรมชาติ บ้านๆมาฝากค่ะ ใครที่ทำงานอยู่ในเมืองเนาะ อยู่ใน เมืองหลวงก็จะไม่ค่อยได้ดูบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก อันนี้เป็น สวนยางเอาธรรมชาติ บ้านๆมาฝากค่ะ ใครที่ทำงานอยู่ในเมืองเนาะ อยู่ใน แบบฉบับของเราค่ะ เราไม่ไปเปรียบเทียบกับใครค่ะ เราทำอะไรแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไม่เดือดร้อนก็จะรักมองด้วยความสุขเราก็จะสุขค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็เมืองหลวงก็จะไม่ค่อยได้ดูบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก อันนี้เป็น สวนยางเอาธรรมชาติ บ้านๆมาฝากค่ะ ใครที่ทำงานอยู่ในเมืองเนาะ อยู่ใน สวยงามมากเลยนะคะ ถ้าเรามองในความสวยเนาะม่วงก็มีค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูสีม่วงนะคะนี่ค่ะสีม่วงก็สวย ไม่รู้น้องชื่ออะไรค่ะ แต่ถ้าใครอยู่แบบ มือบ้านทำสวนทำเกษตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เห็น บรรยากาศแบบนี้ตอนเช้าๆขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะมาฝากค่ะ นี่ค่ะมีทั้ง ดอกหญ้าสวยๆมีน้องหมาด้วยน้องหมี น้องหมีนี่ชอบ ชอบตามขึ้นมาฝากค่ะ นี่ค่ะมีทั้ง ดอกหญ้าสวยๆมีน้องหมาด้วยน้องหมี น้องหมีนี่ชอบ ชอบตาม ซึ่งบางคนก็หาดูยากค่ะ ร้อนใคร ก็เป็นความสุขของเราเองค่ะ เราสร้างได้นะคะ ความสุข แค่มองดอกหญ้ามองด้วยความรัก เรามากๆเลยค่ะ อากาศตอนเช้าดีมากๆเลยนะคะ มีน้ำหมอกน้ำค้างลง แล้วก็อากาศเย็นค่ะ ตอนเช้าใคร ก็เป็นความสุขของเราเองค่ะ เราสร้างได้นะคะ ความสุข แค่มองดอกหญ้ามองด้วยความรัก เราม่วงก็มีค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ สีม่วงก็สวย ไม่รู้น้องชื่ออะไรค่ะ ขึ้นมาฝากค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งดอกหญ้าสวยๆ มีน้องหมาด้วย น้องหมี น้องหมีนี่ชอบ ชอบตาม แต่ถ้าเรามองว่ามันรก มันก็รก <laughs> เพราะว่าตอนนี้ตัดหญ้าไม่ทันแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็พามาดูความสวยของน้องเนาะ น้องใคร ก็เป็นความสุขของเราเองค่ะ เราสร้างได้นะคะ ความสุข แค่มองดอกหญ้ามองด้วยความรัก เรามากๆเลยค่ะ อากาศตอนเช้าดีมากๆเลยนะคะ มีน้ำหมอกน้ำค้างลง แล้วก็อากาศเย็นค่ะ ตอนเช้าขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ใคร ก็เป็นความสุขของเราเองค่ะ เราสร้างได้นะคะ ความสุข แค่มองดอกหญ้ามองด้วยความรัก เราขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีทั้งต้นหญ้าดอกขาวแล้วก็ต้นหญ้าสูงๆ เป็นดอกหญ้าค่ะ แต่ถ้าใครอยู่แบบมือบ้านทำสวนทำเกษตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ตอนเช้าๆร้อนใคร ก็เป็นความสุขของเราเองค่ะ เราสร้างได้นะคะ ความสุข แค่มองดอกหญ้ามองด้วยความรัก เราแต่ถ้าใครอยู่แบบมือบ้านทำสวนทำเกษตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ตอนเช้าๆนะคะ สวนยางพารา แต่ก็มีดอกหญ้าขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนเช้าๆก็มาเดินชมดอกไม้ไข่ก็เป็นความสุขของเราเองค่ะ เราสร้างได้นะคะ ความสุข แค่มองดอกหญ้ามองด้วยความรัก เราไปเที่ยวสวนยาง ชอบตามไปตรงไหนก็ตามค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ แบบ บ้านๆเราเนาะ แสงแดดอ่อนๆ จะพามาชมทุ่งหญ้าค่ะ ดอกไม้สีขาวๆ เป็นดอกหญ้าค่ะ สวยมากขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ถ้าเรามองว่ามันรก มันก็รก <laughs> เพราะว่าตอนนี้ตัดหญ้าไม่ทันแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็พามาดูความสวยของน้องเนาะ ขึ้นมาฝากค่ะ นี่ค่ะ มีทั้ง ดอกหญ้าสวยๆ มีน้องหมาด้วย น้องหมี น้องหมีนี่ชอบ ชอบตาม สวัสดีค่ะ เช้านี้จะพามาชมพระอาทิตย์ตอนเช้านะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ สวยงาม ซึ่งบางคนก็ หาดูยากค่ะ